โอเค วันนี้นะครับเราก็จะมา war clan กันนะครับ มึงหาได้ดูวันไหนคือกูแม่งเป็ดหน้าเหมือนกันหมด <laughs> นะครับวันนี้เราก็จะมา war clan กับ clan ชิโร่นะครับ clan รอ clan DZee มีแต่ตัวกากๆน่าสมเพชอุจาดอุบาททั้งนั้นเลยนะเออนะครับเดี๋ยวเราก็จะ war clan กันแบบมันหนุกๆนะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับแพ้ก็แพ้ก็โดนด่ากันนั่นเองนะครับแพ้กูจะให้พวกมึงนะครับจ่ายเงินกูคนละสามพัน
ไปออกเกม
บัว
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มามามาออกเกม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 เกม
โอ้โอ้
<laughs> เอาเกม
โอเคนะครับเดี๋ยวเรารอน้องชิโร่เข้ามาในเซิร์ฟก่อนนะครับตอนนี้เราก็แต่งตัวแบบโคตร noob เลย so noob you know ซ้ายซ้ายเลย ชาวเลนี่ เราเปลี่ยนร่างเป็นชาวเลแล้วนี่ นี่มาทีมงานนิโกรย
ไม่ได้ทางยี่สีแดง
เออ มึงยืนเรียงหน้ากระดานดิ มึงยืนเรียงหน้ากระดานดิ
เฮ้ยเอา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 วิชาออกก่อนดิ
กู รู้ไหมกูกูนึกถึงภาพอะไร
เอาวิชาออกก่อน
อ๋อ
ภาพภาพที่มีผู้หญิงนั่งบนโซฟามึงเห็นไหม
ครับ
เฮ้ยไอ
เวงบ้องข้าวหลามห้าอันนี่ซะเลย
ไอภูไอภูไอภูเอา ไอภู
กูเกลียดที่หน้าเป็ดสามตัวเลย แล้วเรื่องดูหางกระดิกว่าปุ๊บปุ๊บพับไปมา เป็ดมันร้องกับกับต่อมาก็เริ่มฮาเฮ เดินตูดปัดตูดเป๋ร้องเพลงด้วยความสุขใจนี่ <laughs> กูหัวหน้าเป็ดบอบอบอ บอ
หมายหมาย
บอหมายหมาย
บ้องบ้อง
หมาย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 
หมอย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 
หมาย
ขอดูรหัสก่อนดิว่ามีรหัสไหนเนี่ยไหม
โอ้โห
โอ้ my god
โอ้โห
ในวันนี้นะครับเราก็จะมา สู้กับพี่ชิโร่นะครับผมน้องน้องน้องดิโอ้ใช้ขาด้วนด้วยทีมเราก็มีไอ้กากนู่สามตัวเดี๋ยวอยู่คนละฝั่งกันเลยดีกว่านะครับโอ้ยของเขาก็หลามทั้งทั้งทั้งฝูงอ่ะ
ไอ้กี่คนอ่ะ หนึ่งสองสามสี่
มีนิ้งอยู่คนหนึ่ง
ไม่ไม่คือไอ้ฝั่งเราไม่
<laughs> ชิบหายแล้ว ขาโอ้ทีมงานขาด้วนอ่ะ
ก็ก็กูมาเปิดได้นี่แหละ
โอเค มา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 
ถอยถอยถอย
เดี๋ยวลูกหลุมเดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ไป
มานี่เลย
ลูกหลุมจะไปฝั่งนั้น
ไปไป let's go let's go ดู let's go let's go
บ้านพี่อยู่ฝั่งประนูน
เดี๋ยวลูก
บ้านน้องอยู่ฝั่งประนีไอ้ผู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 ้ไปไปอยู่นู่นดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขาอัดปิดคนมึงเออ
โอ้ยแย่
คาเฟ่อะ
เอออยู่บนนู้นเลยก็ได้เออ
โอเคนั้นผมไปอยู่บนต้นไม้เลยบนต้นไม้ไปเลย
ถ้าถ้าก็มุ่งไปหามึงมึงวับไอ้ให้ไกลที่สุดนะ โอเคครับวันนี้นะครับเราก็จะมากับชิโร่นะครับในในในอยู่ไหนแล้ววะ
คาเฟ่ปะเนี่ย
ตายแล้ว
อยู่หน้าอยู่ในในคาเฟ่อะเขาใช้ dark ว่ะชูซุยเขาเขาใช้ dark จับชูซุยตั้งนั้นเลยว่ะ โอเครอบนี้นะครับ เราก็มาแข่งกันสามในห้าดูดิว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ
ไม่แบนอะไรกันอีกว่าเสร็จพวกผมแล้ว
ไม่แบนอะไรกันเลยนะเป่าก็ไม่แบนไม่ไม่แบนอะไรเลยนะครับ แล้วแต่ใครจะใช้นะครับ
อยู่กับผมเซตเดิมนะครับ
เซตเดิมด้วยนะครับทีมงานของเราเซตเดิมเลย
โอ้ยพี่ โอ้ฝั่งเขาเขาเปิดฮาคิสังเกตดูอยู่
<laughs> วอร์มมีวอร์มร่างกายด้วยรอก่อนต่อไปรอต่อไปรอต่อไปแป๊บหนึ่งไม่รู้จะไหวหรือเปล่าเนี่ยกีตาร์บุ๊กรัวๆแน่นอนอ่ะแต่เราใช้คาบูชะนะเพื่อต่อ combo <laughs> ว่าไม่ทันได้ต่อเลยมึงเอ้ยกูตายเดี๋ยวกูสิบสามอยู่คนเดียวบ้าบอ
เสียสาม
สาม สอง หนึ่ง ก็
เขาเล็งมังกรว่ะ
แน่หมอจีจะจับกูกูไม่ให้ได้แดกหรอก
โอ้ โหเล่นสกายกันเลยเหรอ
โอ้ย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 ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ย
เสือเสือ
เฮ้ยกูจับได้เว้ย โอ้โอ้โห มาแล้วมาแล้วมาแล้วมีคนแม่นกูแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมังกรมังกรมังกรมายังไงเนี่ย
มีคนแม่นกูแล้ว
ตีไม่โดนเลย
โดนตีไม่โดนจริงเลยตีไม่โดนเลยโอ้โห
โอ้ยโอ้ย ได้ได้สองเว้ยได้สองเว้ย ได้สามเว้ย นี่
กูจะเจ็บหนักเนี่ยไม่เอาไหลไม่เอาไหลไม่เอาไหลเอาเร็วเร็ว
แปลงร่างก่อนแล้ว แปลงร่างก่อนแล้วกู
ไม่เอาไหลไม่เอาไหล
แตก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 ไหม เร็วแตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่งแล้ว
สวย
เร็ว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 
เอาเสือเอาเสือเอาเสือ
อยู่ไหนหมดแล้ววะ
เขาเล็ง
มานี่
ตีเขาเล็งเขาเล็งขึ้นว่ะ
ได้แล้วกูกูกูได้แล้ว โอ้โห โอ้โห
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เฮ้ยฆ่าใครได้วะเนี่ย
แตกแล้วแตกแตกแตก
แตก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 
อีกคนอีกคนอีกคนเสือเสือเสือ
ตรงนี้
เสือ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 
มังกรมังกรมังกรด้วยมังกรด้วยมังกรด้วย
โดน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  โอ้ยโอ้ยมังกรกดกู มังกรกดกูแดดโดนแล้ว อืม อีกอีก
โดนไม่ตายอีก
อีกกี่คนมาเนี่ย
โดนโดนโดนไปเสือ
ทันยังกูโดนสโลรัวๆเลย <laughs> โดนกูแม่นมันแม่นกูแล้วแม่นกูแล้ว เออ
ช่วยก่อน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 
หนีมาตรงกลางมาตรงกลาง
แก๊งนี่กลัวว่ะ
แกงนี้กูแกงนี้กูทำงานเต็มที่
จัดเลย
เอาแล้วเอาแล้วมันได้แล้ว
จบยัง
ตายหนึ่ง
เออ เฮ้ยเหลือครบเว้ย
โดนต่อ
<laughs> ตอนนี้หนึ่งรอบนะครับรอบแรกเราชนะได้เฉยเลยนะครับแต่ผมก็ฆ่าใครไม่ได้นะครับแต่ว่าเพื่อนๆเราฆ่าได้นะครับเราก็จับมีมีรอบหนึ่งที่จับได้สามตัวรวดนะครับเหลือจะเชื่อโอเคพวกมึงพร้อมไหมมะเขือ
โคตรวาง
เฮ้ย
สาม
<laughs> วอร์มร่างกายอยู่
สอง
เดี๋ยวพี่โก้
หนึ่ง ก็
ดูวอร์มร่างกายโคตรสูงเลยพี่ เอาแป๊บแป๊บปี้แป๊บปี้ถอยก่อน
เอาไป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 
ไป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  กูกูก็ยิงปืนได้อย่างดีเลย
ไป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  จัดของจอนเทของโอ้โหเดี๋ยวพวกมึงก็มึงก็เปิดจังเลยเนาะ
ให้เคหมดละ
อะไรเนี่ย สอง หนึ่ง ก็ มาก่อนเลย
โอ้ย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 ขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นสูงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมเร็วจังวะ
เตียง
มาถึงขึ้นสูงเลยเหรอ
อย่าเตียงอย่าเตียงอย่าเตียงมันมันมันเสียสามตัว
โอ้เสือ
โคตรสาม
เสือแพ้เลยอืม อืมโดนแล้วโดนมังกรด้วย ผมเสียวโดนกดมากเลยเนี่ย เฮ้ยมันเล่นมันมันเล่นทีละตัวเขาเล่นทีละตัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนแล้วกูโดนแล้วกู โดนแล้วกู โดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว้าเรียบร้อยกูผิด กูผิดแล้ว
โอ้
เหลือใครพวก
ย โอ้ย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 กูยืนได้ไงวะเนี่ยโอ้ย
ไอ้บอย ไอ้บอยเหลือไหม
ตุ๊ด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 
อยู่อยู่ยังอยู่
ยังอยู่ โอ้ตอนนี้สองสองต่อสี่
ตายแล้ว ตายแล้วตายแล้ว
อ้าว
เรียบร้อยขิดไปแล้วครับผม โอ้รอบนี้เข้ามาแผนดีมากครับ
บอกแล้วเป็นเสือเสือเสือสามตัวบอกแล้วอย่าเสี่ยง
สุดยอดสุดยอด โอเครอบที่สอง พวกเราแพ้ราบคาบนะครับ <laughs> โอ้ยเรียบร้อยเลยโอเคเราเปลี่ยนเซตบ้างแล้ว โอเคครับรอบที่สองเราก็แพ้ไปนะครับรอบต่อไปมึงคิดว่าจะรอดหรือเปล่าวะเนี่ยกู
เรียก control ดีไหมวะ control control น่าเล่นดีว่ะ
อะไรนะพี่ อย่าหาทำอย่าหาทำ
มึงเล่นโมจิเออโมโมจิเล่นยากนะกูกูว่าเสือเลยเหรอ รอบนี้เราเปลี่ยนแผนนิดๆหน่อยๆนะครับ สอง หนึ่ง ไปเลย
โอ้โหโอ้มันเล็งผมตายแน่นอนตายแน่นอนตรงนี้ตายแน่นอน
โอ้พี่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 อย่าอย่าไปกลางดงอย่าไปกลางดง
จะตายแล้วเด้จะตายแล้วนี่ก่อน
โอ้ยเสือเสือทั้งนั้นเลย เสือทั้งนั้นเลย
โอ้ โอ้
เออโดนตรงกลางไปก่อน ชิบหายแล้วกูจะตาอ่ะ โดน <laughs> ไม่เลื่อยแล้วกู โอ้โหเขาเก็บทีละคนเลยอ่ะ
ไปยับไปยับ
สถานการณ์เริ่มไม่ค่อยเยอะพี่เริ่มไม่ค่อยดีเท่าไหร่
โอ้เสือเสือกับชูซุย ตอนนี้เหลือ เออเรียบร้อยครับไอ้ฟิวตายห่าเหลือไอ้โฟกคนเดียวเฮ้ยฟิวยังไม่ตาย
ไอ้ยังอ่ะไอฟิวใจบัก
เหลือกูเนี่ย
เฮ้ยไอ้โฟกแม่ง
ไอฟิวใจบักอยู่
ไอ้ฟิวกระโดดแม่งไง
มันเหลือกูคนเดียวใช่ไหม
เออเหลือโฟกคนเดียวแล้ว
เก็บรัวๆ
โอ้เสือมาเป็นขบวนการเลย
โอ้ยพ่อมึงโอ้ยโอ้ยกูยังรอดกูต้องรอดกูต้องรอดกูต้องรอด
โอ้โห เออตอนนี้นะพวกไอ้พวกหนีสุดชีวิต
อ๋อ
เรียบร้อยแตก โอ้ my god
เสียตั้ง
เรียบร้อยครับแตก
เสียตั้งวิ่ง
สอง หนึ่ง go ไป เฮ้ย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 
เอ้ยเอ้ยเฮ้ย ถานการณ์เริ่มเริ่มเริ่มพีคสถานการณ์เริ่มพีค
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวหมด
กูจะแพ้ไม่ได้ด่าพี่ผมตายแล้วพี่ลดอาการอย่างเร็วมาก
ใคร ใครแตกวะน่ะ อืมเฮ้ยโดนแล้ววะเนี่ย ลงลากลงแล้ว โอ้โหโอ้โห
พี่อยู่คนเดียวอ่ะ
โอ้โห ไม่เลื่อเลยผม
ไม่ไหววะยอมรับ
ตอนนี้เหลือสอง
โคตรแหลกอ่ะ
เหลือหนึ่ง เหลือสองอยู่
อู้อู้โอ้
ยังเหลือสองฟิลไหวไหม
โห
ใช้ใช้ผลไฟไง
มอยเจ็บตัว มอยตาย มอยยังไม่ตาย
เลือดเหลือสามร้อย
เฮ้ย
สี่ร้อย
อุ้ยยังอยู่ว่ะ
มอยนะเว้ย
ขีด เฮ้ยมอยมอยยังยังไหวอยู่นะตอนนี้มอย
ฟิวตาย
พี่ฟิ
ระวัง
ฟิวตายแน่
วพี่ฟิวพี่ฟิวพี่ฟิว
ระวัง
ฟิวตายฟิวตายฟิวตาย
เฮ้ย
ยัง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 แต่โดนตามแต่โดนตามตามเยอะด้วย
เหลือฟิวกับไอ้มอยไอ้มอยแตก เหลือไอ้ฟิวไอ้ฟิวคนเดียวไอ้ฟิวคนเดียว
จากห้าหนึ่งจะกลายเป็นหนึ่งห้าหรือไม่
สี่ไม่ใช่
โอ้
สี่หนึ่งก็
ตอนนี้หนึ่งหนึ่งต่อสี่ขึ้นบนสุดๆโอ้โห
ฟิวฟิวดิง
โอ้โหฟิวฟิวใช้ bug ในการสู้แล้วนะตอนนี้
ไปเลยไปเลยวิ่งวิ่งฟิว
โอ้โห นู่นดูดิ
เฮ้ยฟิวฟิ
อะไรกู
ฟิวใช้ bug
วใจ
ไม่เกี่ยว
ในการสู้แล้ว
อุ้ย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 
ฟิวอย่าตายก่อนมึงคือ
ไอ้ดิงตัวแซ่ ดิงตัวแซ่หมากก๊อตดิงตัวแซ่หมากก๊อตได้เลย
ตัวแบก เฮ้ยมีมีมีด้านล่างอยู่อยู่คนหนึ่งมีด้านล่างคนหนึ่งอืม
บวกกันแล้วแหละใครจะสู้
เขาเขาตามไปอย่างเร็วแล้ว
ฟิวดิ่งฟิวดิ่งเลยดิ่งเดี๋ยวนี้ดิ่งเดี๋ยวนี้
ฟิวจัดการทีละตัว เฮ้ยพวกมึงทำไมรอบนี้มึงแพ้รับภาพขนาดนี้วะ
ปล่อยดิ่งแล้วก็ขึ้น อุ้ย
เนี่ย
ฟิว
เฮ้ย
กู
โดนดัก
โดนดัก
ไอฟิวโดนดัก เออเออ กลัวไม่รอดอ่ะ
ไอ้ยัก
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ยัง
ยังขึ้นอยู่
เออ
สแปมไปเรื่อยๆ
เออตอนนี้เขาเริ่มหัวร้อนแล้วนะครับ
ก็เลย กูกูเลิกเขาเต็มหมดแล้วล่ะ
เฮ้ย โอ้โห
เฮ้ย
สู้ยากมากนะครับขนเสือนะเราไม่ถนัดเลย
ทีไม่ปล่อยเอา เปลี่ยนคนไหมเปลี่ยนคนไหมจะขนาดไหน
เขาดักกันเร็วเขาดักกันเร็วมาก
เรียบร้อยครับขีด
พร้อม
โอเคพร้อมตายกันนะ ฝั่งพี่พร้อมตายแล้ว <laughs> สอง หนึ่ง
ไปไปไปกลับสะพานกลับสะพานกลับสะพาน
ก็
<laughs>
เฮ้ยมีตัวบั๊กขึ้นมาพอดีเลย
โอ้เดี๋ยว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 กูลืมปิดพี่พี่ดีกว่ากูเห็นก่อน
ให้หยุดไหมให้หยุดไหม
ไม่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 
ไม่สู้
ครับ
โอ้ยอ่ะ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  กูตาย
เอา
โดนเสือตบสองตัวเลย
วัน
ผลรวมกูผลรวมไปตัวแรกเลยกู <laughs> พวกมึงมึงคือความหวังแล้ว
ความหวังจะชนะหรือเปล่า
หมดนะความหวังนั่งน้ำตาริน ข้าวปลาไม่กิน
ความหวังเริ่มจะเริ่มตก
ตอนนี้เสือนะครับเสือปะทะกับเสือเสือแล้วก็เสือเสือแล้วก็มังกรมังกรแล้วก็เสือโอ้ตอนนี้มอมัน
โอ้
มอมันโอ้โหคนเล่นสแปมเสือสุดยอดเลยอ่ะ
ตายแล้ว
โอ้โหโอ้โหโอ้โหตอนนี้พี่มอยของเราขิดไปแล้วเหลืออีดำนะครับ อีดำกับไอ้โฟก ไม่น่าเหลือโอ้
เด็กขึ้นมาพอดีไม่แต่เด็กขึ้นมาตายเลย
โอ้โห
หัวหอมพิเศษแล้วจังวะ
โอ้โห โอ้โห
เปิดเลย
ตอนนี้โฟกยังไหวยังไหวหรือเปล่าโฟกไหนไหนไหน
ล่วงแล้ว
โอ้ย
เดียวเอง
มาแล้วฮะตอนนี้กลับมาตั้งหลักนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
เบื่อ
ด้านบน
ตาย
เรียบร้อยครับขีดไปแล้วหนึ่งเหลือไอ้เหลือไอ้ฟิว
เออ
ไอ้ฟิวอีกแล้ว
พี่บอมพี่ฟิวพี่โฟพี่รู้ไม่นานพี่ตกไปสองแสนแล้วนั่นน่ะ
อืม
เออ
ไอ้ฟิวโอ้ไฟฟิวใช้เผ่ามนุษย์นะครับตอนนี้หนียับยับ แล้วก็ใช้ bug ขึ้นไปด้านบน
บากช่วยชีวิต
bug นี่คือ bug สู้ชีวิต
โอ้แล้วเขาตามไปแล้ว
ไอฟิวจะยูเต้น
bug สู้ชีวิตจัดๆนะครับต่อไปนะครับเข้าสู่ช่วง ฟิว ฟิวสู้ชีวิตเฮ้ยด้านด้านล่าง
ชิโร่ยืนรออยู่กันนะ
เฮ้ย
ชีโร่รออยู่เลยเนี่ยเผาหลาม
เนี่ย
เฮ้ยจัดจัดเออเขาก็สอยทีละตัวฟิว
เฮ้ยฟิวฟิวอยาฟิวอยาฟิวอยาไป
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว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 
มาแล้วฟิว
แล้วไปแล้วไปแล้วอย่าเพิ่งลงลงไม่ได้ลงไม่ได้
โอเคลงมาเลย
ตอนแต่ตอนนี้
โอเคลงมาเลยดีจัดจัดการทีละตัวก่อนฟิว
ฟิวตามไปอยู่ โอ้โห
โอ้ยตึงสุดแล้วตอนนี้
ฟิวลงฟิวลง ฟิวลงลงมาลองชิโร่นะ
มีชิโร่
อืม
ชิริ
เฮ้ย
อืม จัดการให้ได้สักตัวก่อนเตอร์
ชิโร่ชิโร่ได้ผลดาร์กจำได้อยู่
เออโอ้วาร์ปวาร์ปจัดจัดแล้วก็นี่
หัวร้อนเหนื่อยฟิว
มีสองตัวดัก
ตอนนี้
ลงมาพี่ก็โดนนะ
เฮ้ย มีคนมานาจะหมดแล้ว เหลี่ยมเตอร์เลยโอ้ตอนนี้ฟิวโดนรวบแล้ว
มันทำยังไงวะ
โดนรวบแล้วฟิว
ตายตายแน่ตายแน่
ไหวไหวไหม ไหวไหมฟิวฟิวยังไหวอยู่นะครับ
อยู่อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้ ชิโร่ชิโร่ตามชิโร่ตาม
โอ้โอ้โหอย่างเร็วอย่างรัวโอ้ยโดนแล้ว
เป็นตำรวจ
เอ๊ะตายตายตายแน่ตายแน่
ฟิว ยัง ยังไหวอยู่
ชิโร่มันรวบชิโร่มันรอรวบแล้วน่ะ
อุ้ยโอ้ยลงมา ลงมาอย่างรวดเร็วโอ้ย
เฮ้ยยอมตายดีกว่านะพี่ฟิว
<laughs> ยังยัง
พี่ฟิวยอมตายดีกว่านะ
มา มานาเขาเขาเขาจะหมดแล้วฟิวมานาเขาจะหมดแล้ว เขาเขาไม่ปล่อยเลยตอนนี้เขาไม่ปล่อยเลย
มาจากบ้านไม่
ไม่ <laughs> โอ้โห เฮ้ยมานาเขาเขาจะหมดจริงนะฟิวฟิวแม่งเพอ perfect การกระโดดมาก
ชิโร่
มันทำยังไงให้มัน
โดนแล้ว
perfect อ่ะ
โดนแล้วเออเรียบร้อย
จบจบ
จบแล้ว
เรียบร้อยจบนะครับ
สลับตัว สลับตัวดีมา
โอเคครับรอบนี้คือรอบสุดท้ายนะครับแล้วก็เราก็จะเป็นแบบห้าต่อห้าเลยนะครับจะไหวหรือเปล่าวะลองมาดูกันนะครับรอบนี้ห้ามใช้บั๊กในฟิลนะมึงก็ทำข้อหัวร้อน <laughs> มึงอย่าห้ามใช้บั๊กเด็ดขาดนะครับเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนผลกันแป๊บหนึ่งโอเคครับรอบนี้คือรอบสุดท้ายของเรานะครับมาดูซิว่าจะรอดหรือเปล่านะครับนะห้าต่อห้าไปเลยนะครับ พร้อม
มาพร้อมละพร้อม
สาม สอง
ขยับไปเลย
หนึ่ง go
อ่ะ
เอ้ยมีคนใช้โมจิโดนแล้วกูกูโดนรุมกูโดนรุม โอ้โหโอ้โห โอ้โหเฮ้ยโดนรุมแล้วกูโดนรุมแล้วกูเฮือ
โดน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 มีคนโดนมีคนโดน
โอ้โห
โดนโดนผมโดนผม
โอ้โหดโหดเลยสามสี่คนทีเดียว
ช่วยด้วย
เร็วเร็วเร็วไอ้ผู้โดนไอ้ผู้โดนเฮ้ยเกาะกลุ่มกันไว้เกาะกลุ่มกันไว้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนลักกูโดนลักกู
เออโดนลาดไปก่อนจังแม่งเร็ว ไหวเร็วโอ้โหตอนนี้กระหน่ำกันมากระวังระวังระวังเร็วใครใช้สายฟ้าวะนะ <laughs> โอ้ เฮ้ยไฟไฟเขาตายตายบ้างยัง
ไม่รู้
ไอฟิวมึงตายแล้วเหรอ
พี่เลิฟเกือบตายพี่เลิฟเกือบตาย
ไอฟิวตายตายหาแล้วเหรอ
เรื่องยังเหลือห้าพันยังอยู่โดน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 
เร็วเร็วเร็วจัดหน่อย
อีกคนนึงใกล้ตายอีกคนนึงใกล้ตาย
สักรอบก็ยังดีเสือเสือจะตายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
มีเสือจะตาย
กูตายกูตาย
<laughs> เรียบร้อยเหลือไอ้โฟกไอ้โฟกคนเดียว
สี่
ไอ้โฟกคนเดียว เรียบร้อย เรียบร้อยยัง
ยังไม่เคยยังไม่เคยยังไม่ตาย
เรียบร้อย
ยังไม่ตายยังอึดอยู่
เอ้ยยังไม่ตาย
ยังอึดอยู่
กู
เออ เรียบร้อย <laughs> โอ้ยโอเคครับ เสือ โอ พี มากก็สรุปนะผมแข่งกันหกรอบนะครับหรือเปล่า นะครับ
มั้ง
อ่าเออถ้าถ้านับผิดขอขออภัยนะครับพอดีลืมมันจัดเราก็แพ้ไปนะครับเราก็ชนะแค่รอบแรกรอบเดียวนะครับหลังจากนั้นเขาจัดทีมมาโคตรดีเลยนะครับก็เอาเป็นว่าราบคาบนะผม <laughs> พี่โดนเสือตบตายตลอด
เออ ถูก
<laughs> ตายคนแรก
อุ้ยคือแบบนัวนัวมากอะพี่แบบ
นัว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 สุดๆครับผมเดี๋ยวพี่ขอจัดทีมจัดอะไรมาใหม่ก่อนดีดีกว่านะครับเดี๋ยวค่อยไปแก้มือนะครับ
ได้ครับ
เออโคตรโคตรโคตรมันเลยนะครับ
อันนี้ศึกอันนี้ไหมครับพี่พี่ dc แบบศึกอะไรว่าอ่าสงครามเดดโรซ่าใช่ไหมครับ
เดี๋ยวขอคำเทโรซ่าเออ <laughs> ใช่เลยนะครับ
<laughs>
เออโคตรมันนะครับผมเดี๋ยวไว้เราค่อยมา war clan กันอีกนะครับผมเพราะว่าถ้า pvp แบบหนึ่งต่อหนึ่งไม่ไม่น่าสู้ไหว นี่ขอเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมพี่ขอขอถ่ายรูปไว้หน่อยนะครับ
อ๋อได้ครับพี่ขอบคุณพี่เช่นกันครับผม
ครับผมหนุกมากหนุกมากคอแหบคอแห้งกันกรี๊ดกัน <laughs> โอเค
ครับ <laughs>